ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เขามาพบมรนดาท่านทั้งหลายในเรื่องราวของมโหสถขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพื่อความเชื่อมกันแปนว่าวันเดินมีปีผ่านไปหลังจากที่พระเจ้าจุนนีพรมทั์เสียอุปกลเสียทีในกลุบายายของมโหสถ ครบบหนึ่งรอบปีหลังจากที่กองทัพปัญจารนครพ่ายแพ้พระอุบายคงมโหสถปัณฑิตพระเจ้าจุนนีก็รู้สึกเสียใจที่เสียรู้ในกโนบายไม่ใช่เรื่องของทหารกินสินบนดังที่อนุเก,กวักราบทุนจึงจะทรงหาทางแก้คอยแค้นอยู่ตลอดเวลา สำหรับเกวัดบโรหิตก็เหมือนกันมองหน้าตนที่กระจกทีไรก็เห็นแผลที่หน้าผากที่โมหสดโมโหสดจับหน้าผากโคกับพื้นนะคะขยี้กับพื้นจนเลือดไหลเห็นที่ไรก็ซื้อรู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นโมโหสดมากวันหนึ่งจึงเข้าเกวัตคิดอุบ,บายได้อย่างหนึ่ง จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจุนนีพมทัตวันก่อนมาหยุดตรงตรงนี้วันนี้ก็ขอต่อไปว่าว่าเจ้าจุนนีได้ทอดเป็นเนธเห็นเกวัตรปรุอิขามาเฝ้าจึงได้ทรงตรัดถามว่าว่ายังไงท่านอาจารย์เกวัตท่านมีอุบายอะไรบ้างที่จะบอกให้เราทำอีก ถ้าเป็นอย่างที่แล้วแล้วก็เราเห็นจะไม่ยอมจะยอมทําตามความคิดของท่านบันไดแน่แพ้เพราะการรบไม่สําคัญแต่แพ้เดิมนาาความคิดนี่มันขายขี้หน้าเขาแต่ว่าเราเองก็ยังแค้นใจอยู่มากที่แล้วเราเสียรู้ในกลนบายของมโหสถยิงต้องหนีทับกลับมายัางไม่เป็นท่า แต่ตอนหลังนี่เราจะต้องเอาชนะให้ได้นี่เห็นไหมละ่ะอยากใหญ่แต่ก็ใหญ่ได้ไม่จริงไอ้ปัญญามันไม่ดีเรีวยกว่ามันสมองไม่ดีแต่อย่างนี้ก็เรียกโง่แกมยิงไม่ได้มองดูตัวไอ้ตัวนั้นเป็นแค่ไหนเวลาใครก็ทำอะไรนั่นโทษอันนั้นไม่ดีนี่ไม่ดี ในเวลาที่ตัวทําเองไม่ดีตัวไม่ได้มองมันไม่ดีไปยิ่งกว่าเขาแต่คอยนั่งติเขาคนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนเร็วสําหรับท่านเกวัตนี่ก็เหมือนกันอดนีอดรู้ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่แต่เนื้อแท้จริงๆตนเองก็โงก่งกว่ามโหสถมากก็น่าจะรู้สึกตัวที่พระพุทธเจ้าท,ทตรัสว่าอัตนาโจทยาตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดหมายความดูความบกพร่องที่กิจในกิจที่เราทำถ้าอะไรมันบกพร่องอยู่ก็คิดว่าวันหน้าเราจะไม่ยอมให้บกพร่องเรามัดระวังมันไว้ไม่ช้าเราก็จะเป็นคนมีความสามารถและมีความฉลาดเป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาตัดมาอย่างนั้นท่านเกไว้ก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขี่มายได้อย่างหนึ่ง ครานี้ต้องชนะแน่พะเจ้าค่ะและไม่มีทางที่มิทธิลามานะครจะรอดพ้นไปจากเงือมมือได้เลยพะเจ้าค่ะเซตอีกลูกหลานที่รักฟังไปนะวันนี้จะฟังได้เสร็จแล้วไม่เสร็จก็ไม่แน่เลยพระเจ้าจุลน,นีจึงตตัดถามว่าไหนท่านว่ายังไงคิดยังไงตรงว่ามาสิท่านเกวาจึงกล่าวทูลว่าอุมบาบสําคัญมากพะเยาค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลก็ต่อเมื่อพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยกันเพียงสองต่อสองเท่านั้นเพราะว่านี่มันเป็นความลับนะอ,อีกแล้วบมดแล้วความลับถ้ามารู้ถึงหูที่สี่มันไม่เป็นความลับอันนี้มาความลับเขาก่อนนี้นกแก้วขี่รถหัวแล้วก็ขี่ใส่ปากมาทีนั่นแล้วท่านี้มาเป็นความลับอีก เมื่อพระเจ้าจุนนีพรมทัตได้ทรงสดับอย่างนั้นก็ตัดันดีแล้วท่านอาจารย์ท่านเกวัตได้กราบทูลให้พรราชาติเสด็จขึ้นบนปราสาทแล้วก็ไปปรึกษากันในห้องบรรทมเอาละว่าสองต่อสองไปปรึกษากันในสวนไม่ได้ไปนินกแก้วมาขี้รถหัวอีกทั้งขี้ใส่ปากคราวนี้ปรึกษากันในห้องบรรทมของพระราชา เอวัติกราภทูลขอเดชะควรใช้อมบายล่อพระเจ้าวิเทหราชแน่เอาสิไหมละด้วยกามมาคุณแล้วตัวฆ่าเสียพร้อมทั้งอุโบสถพร้อมทั้งโมโหสดอีกคำนี้เองอย่างนี้เขาเรียกว่าอาหมูเป็นล่อเสือใช่ไหม ล่อดีกามาคุณได้จับฆ่า,าหมูไปล่อเสือเสือก็ไปกินได้อีกเสร็จฟังต่อไปนะปราชาถามว่าอุบายของท่านนน่น่าฟังแต่เราจะล่อเข้ามาได้ยังไงนั้นลองว่ามาทีเลท่านเกวะก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าเรื่องนี้ไม่ยากเลยพระราชธิดาของพระองค์พนนำว่าปัญจาลจันที มีพระรูปพระโฉงงดงามมากเกวัตยังทูลที่ตอนนี้ท่านบอกเกวัตทูลไม่ทันจบพระเจ้าจุน,น,นันีก็ทรงกลิ้วด้วยประสูติเสียงดังว่านี่หยุดหยุดหยุดเกวัตเกวัตหยุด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 ท่านจะให้ราชธินดาค,คือลูกสาวของเราไปล่อคาสิกอย่างนั้นเลยท่านดูมิ่นเรามากเกินไปเสียแล้ว วงตะก,กูงของเรานะ่ยไม่เคยทำเช่นนั้นนะหากว่าท่านจะพูดไม่ถูกใจเราอีกเราจะประหารชีวิตท่านเสียเอาแล้วหน่อน,นะคิดว่าจะอยู่อยู่จะยกลูกสาวไปให้เขาให้กับมาให้อินูตัวเล็กเล็กำลังกระจุมกระจิมให้ควายแก่กินยาอ่อนนี่นะมันอาจจะเสียกำลังใจได้ ดีไม่ดีถูกเมียทูลเขามาอย่างนั้นเพียทูลน,นี้ก็เสียท่าราชาคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่เกวัตเขามีความหมายอย่างหนึง่งฟังต่อไปท่านเกวัฏกราบทูลว่ายังไม่ไม่ควรจะสะทธุททานท่านเกวัตกราบทูลอย่างไม่สะทธุททานไม่าตายและไม่ตายไม่ไมกรเงใจเพราะว่าความคิดถึงก็คนรในอย่างกับราชาว่าขอเดชะ ได้โปรดฟังข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลให้จบเรื่องก่อนพระเจ้าค่าอย่าเพิ่งทรงพระวีโลดอุบายของข้าพระพุทธเจ้าคราวนี้เป็นที่จะต้องเป็นที่พอพระรเจนไทยของพระองค์อย่างยิ่งถ้าหากว่าพระองค์ทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าถวายจนจบหากไม่เป็นที่พอพระไทย ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายชีวิตพระเจ้าค่ะนั่นในเอาชีวิตเป็นเดิมพันราชายนสดว่าท่าจึงจึงได้ทรงตัดว่าถ้าอย่างานั้นก็โูดไปที่เรื่องมันเป็นยังไงท่านเกวัจิได้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าต้องการให้พระองค์เรียกนักกรวีมาแต่งพรนาความงามของพระราชธิดาเป็นเพลงขับ แล้วก็ให้นักร้องขับกลับกลับกรนั้นไปเมืองมิถิลาใช่ไหมส่งให้นักร้องแต่งเพลงให้มันเพระพนาความงามพรงลูกสาวนี่ก็ส่งนักร้องไปเมืองมิลามหานครขับบทร้องเข้นไปร้องเพลงร้องกลางแจ้งบางร้องกลางแปลงบางร้องในวิบบางร้องที่นักร้องมันดะดีไม่ดีก็มาร้องกันที่สนามหลวง ประชาชนเอาอย่างนั้นประชาชนจะเอาอย่างนี้ประชาชนจะสร้างอุสาบรีดีไม่ดีมีแต่ที่ดินเงินหมดเป็นหลายสิบล้านบทขับให้มีใจความว่าพระราชวินดาของกษัตริย์ในปัญจาลนครเพิ่นนามว่าปัญจาลจันทีทรงมีพระรูปโฉม,มงดงามดุจนางเทพอักษร สมควรที่จะเป็นเอกอัครมเหสีข้าพรเจ้าวิเทหยรราชบระมกษัตริย์เป็ญญญญญนอย่างยิ่งนะแต่หากว่าเจ้าวิเทหราชได้นารีรัตน์ปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์นะหมายความว่าถ้าพระเจ้าวิเทหยรราชไม่ได้นารีรัตน์เห็นปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ครองวิเทหราทราชต,ต่อไป เมื่อเพลงขับได้แพร่ไปถึงบระกันเข้าวิเจ้าวิเทหราชแล้วก็เชื่อในว่าพระองค์จะต้อง,ลงหลงไหลในความงามของพระราชยทธิได้และคงมีพระประสงค์จะพิเศษสมรสกับพระนางอุบายต่อไปที่จะทำแก่พระเจ้าวิเทหราชมโหสถเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าะัวเดียวค่ะ เว่ยเจ้าจุรนจุนนีพมทั์ทรงพอพระไทยทีแรกว่าคิดว่าอยู่ๆจะยกลูกสาวให้เป็นเมียเขานี่มันเป็นไปไม่ได้ชอบใจนมบายของเกวัดมากจึงรับสั่งให้นักกวีที่ประจำพระราชสำนักมาประพันธ์บทขับกล่อมมีใจความตามที่เกวัดกราบทนั้น แล้วก็นักให้นักขับที่มีเสียงไพเราะสนโสทออกไปที่ร้องขับเบลโคมที่เมืองมิถทิลาจึงว่าท่านได้ยินถึงพระกันของพระเจ้าวิเทหราชมันก็ได้ยินไม่ยากคนคนก็เล่าต่อ,ตอไปพระเจ้าวิเทหราชได้รับสั่งให้พวกนักขับร้องมาขับกล่อมในพระราชนิเวศท,ทรงฟังท้ว่ความเพลิดเพลิน และพอประทยัยกับทรงหลงไหลในความงามท่านไน้เอาคนแล้วในความงามของพระราชธิดาของพระเจ้าจุนนีพรรมทัตนะตามที่เขาร้องเพลงนั้นทรงใคร่อยากจะได้นางมาเป็นเอกอัครมเหสีอัครมเหสีนะั่นไม่ใช่เอกนะเอกมีอยู่แล้วอัคคะเมียผู้เลิศ เอกอัครมเหสีมียพระรชั้นหนึ่งก็มีอยู่แล้วพป็นางอุทุมพจรจึงรับสั่งถามพวกนักขับรองว่าพระราชธิดาของพระเจ้าจนานุนนะีเนี่ยมีพระรูปไปะโฉมงามมากอย่างที่ท่านขับร้องจริงเลยนักขับร้องก็กราบทูลขอเดชะ ข้อความในบทนี้ยังพันนาความงามของนางไม่ถึงหนึ่งในร้อยแม้ในก็โม้ตอบอีกวันที่พันนามมานี่มันแม่พันนางจริงๆสวยกว่านี้โอ้โหมันเหมือนกับนางเทพธิดาแต่แกก็จริงแกไม่เคยเห็นนะแล้วก็ใช่มาร้องก็ร้องไปงั้นแกบอกว่าสวยเหมือนกับนางเทพธิดาความจริงเทพธิดาแกก็ไม่เคยเห็น แกก็คุยฟุ้งไปตามคำสั่งของนายมาไม่เน้นไม่ได้หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันของความงามที่ปรากฏแพ่พนากนางจริงๆไปเจ้าขา้าพนันางจริงๆน่ะสวยมากโอ้โหใครเห็นเขาคนไหนเห็น,คน,หน,หน,ค,น,นคนนักคนหน้ามดึดหลงไหลไฝ่ฝันอยากจะสัมผัสอยากจะร่วมรักแต่ว่าอย่างคนยังข่าพระพุทธเจา้าเหมือนคนชั้นทาส ไม่มีโอกาสถ้าคนที่จะมีโอกาสก็ต้องอย่าพระองค์ในแต่บรเจาค่ะต้องเป็นพระราชาที่ทรงพระราชอำนาจมากเป็นมหาประเทศประเทศมหาอำนาจจึงจะมีโอกาสพระราชาประเทศเล็กๆร้อยเอ็ดพระนครก็ไม่มีทางยังไงยังไงพระเจ้าจุนนีพรมไทยก็ไม่ยอมยกให้ถ้าพระองค์มีความปรารถนาอะไรข้าพระพุทธเจ้าหวังว่าคงได้แน่ นาไอ้พวกนี้คุยเก่งเมื่อเจ้าวิเทหราชทรงตรัดว่าถ้ายอย่างนั้นนะก็เราจะส่งสารไปกราบทูลพระเจ้าจุนนีเพื่อขอพระราชธิดามาเป็นอัครมเหสีของเรานักขับร้องที่ออกไปจากพระราชสำนักของพระเจ้าจุนนีก็ได้นำพระราชดำรเของพระเจ้าวิเทหราช ที่ตรัสก,กับตนมากราบทูลพระเจ้าจุนนีสทรงทราบอาจารย์เกวัตเมื่อทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชมีพระราชประสงค์เาตายบที่ตนวางไว้ชิ้นนั้นจึงได้รับอาสาพระเจ้าจุนันีจะนำบรรดาการไปถวายพระเจ้าวิเทหราชและกำหนดวันที่จะเชิญสนิททำพิธีอภิเษกสมรส นี่เป็นฝ่ายหญิงขอฝ่ายชายซะแล้วพอเขาต้องการขึ้นมาเขาของกำนันไปให้เขาเกรงกลัวเขาจะมามาเอาฟังข่าวต่อไปฟังต่อไปข่าวลือทั่วไปในพระนครมิถิลาว่าพระเจ้าจุนนีกับพระเจ้าวิเทยรราชจะผูกสัมพันธมิตรีต่อกันโดยพระเจ้าจุนนีจะพระราชทานพระราชธิิดาของพระองค์ แด่พระเจ้าวิเทหราชและได้ทราบว่าเกวัตบรหิตจะมาเฝ้าเพื่อกำหนดวันอภิเศษโอ้โหข่าวมันเร็วจริงๆนะข่าวลือนี้ได้ยินไปถึงพระราชาวิเทหะวิเทหราชนะพระเจ้าวิเทหราชแล้วก็มโหสถบัณฑิตมโหสถบัณฑิตมีตกถึงการมาของเกวัต พราะว่าท่านเป็นคนมีปัญญาในมโหสถเพราะไม่รู้ว่าเกวัตจะมาไม่ไหนอีกแต่ก็ได้เตรียมการวางแผนการวางแผนการแก้ไขไว้แล้วด้วยความไม่ประมาทข่าวลือที่ว่าเกวัตจะมาเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชนั้นก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความจริงคือวันหนึ่งได้มาถึงกรุงมิถิลามหานคร และเข้าเฝ้าถวายบังคมพระเจ้าวิเทหราชถวายเครื่องบรรณาการเมื่อได้โอกาสจึงกราบทูลว่าขอดีะะแค่ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในมิถิลามหานครราชาของข้าพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระเจ้าจุนนีพรมทัตแห่งปัญจารานะคร ทรงมีพระประสงค์จะทําความสัมพันธมิตรีกับพระองค์เพื่อ,อนครนั่งสองเป็นสุวรรณปัตภีทองแผ่นเดียวกันสุวรรณเป็นปฐมทองปัตภีแปลแผ่นดินหมายความเป็นทองแผ่นเดียวกันข้าพระพุทธเจ้าจงได้รับพระบระมราชองค์การจากพระเจานาน้าจุลนีให้มาเจริญสัมพันธมิตรีกับพระองค์ในครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าวหวังด้วยกล่าวว่าพระองค์คงจะยินดีและพอพระราชา,าไ,ไทยในการผูกสัมพันธมิตรีกับพระราชาของข้าพระพุทธเจ้าขอได้โปรดรับมิตรีอันนี้เถิดพระเจ้าค่ะฟังฟังตอนนี้แล้วก็เหมือนกับประเทศไทยเวลานี้หลายหลายประเทศเขาต้องการผูกสัมพันธมิตรี ไอ้สัมพันธ์ไมตรีนี่มันเป็นสัมพันธมไมตรีก็ดีถ้าเผลิก็มาอะไรเป็นสัมพันธ์ไมตรนะีแล้วก็ยุ่งกันใหญ่นะนะเขามีลูกพี่เราไม่มีนะเขามีลูกพี่ในอย่างเขเมรเขาก็มีลูกพี่อย่างลาวเขาก็มีลูกพี่โยนเขาก็มีลูกพี่พพแต่ของเราสมัยก่อนมีลูกพี่แต่มีคนเขาขับลูกพี่ไปเส็แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องยืนยิงขาเดียวโดดเดียวมันจะล้มหรือไม่ล้มถ้าเราไม่มีขาสายเอาว่ากันต่อไปนี่มันเรื่องของการเมืองพระไม่เกี่ยวเป็นอันว่าพระเจ้าวิเทยราราชทรงมีพระราชดำรัสไปสันถานกับเกวัตวันนี้เขาไม่ได้แต่งงานกันหรอกเป็นอย่างดีในในตดรับความสัมพันธ์นมตรีของพระเจ้าจุลนีพุทธทัส แห่งบรรจาระนะครได้ความเต็มประทัยอย่างยิ่งทัาน,นเกวัตมะได้อกาสจึะได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะเพื่อให้สัมพันธ์มิตรีของนักสอนนครนี้สนิทแน่นแฟนยิ่งขึ้นข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระบรมราชโอ,องการจากพระเจ้าจนนุลนีให้มากราบทูลขอถวายพระราชจิตินดา พร่น,นามว่าปัญจาปัญจาระจันทีแด่พระองค์ขอพระองค์จงเสด็จพระราชดำเนินไปทำวิทยาวิเศษสมรสกับพระน,นางณนะปัญจาระนะครเถิดพระเจ้าค่ะมนเอาแล้วมะเขาเรียกว่าหมูล่อเสือแต่ว่าเสือตัวนี้จริงๆสาหร,รับพระเจ้าวิเทยียราชนี่ ถสงสัยว่าจะเป็นเสือแก่เคี้ยวไม่เคยมีแต่สำหรับมีเสือที่มีความสำคัญก็คือมโหสถเสือตัวนี้สำคัญพระเจ้าเป็นอนุ่ามโหสถไม่ใช่เสือนะเป็นสิงสิงนี่มีอำนาจกระทั่งเสียงเอาคุยกันต่อไปพระเจ้าวิเทราชได้สดับคํคำของเกวัฏบรหิตดังนั้น ก็ทรงดีพระไทยสมนัตอย่างยิ่งเพื่อแต่เพื่อให้มโมโหสดได้รับทราบเรื่องนี้ไว้ด้วยจึงได้ตัดว่าท่านกีวัดขอท่านนำความเรื่องนี้ไปสนทนากับมโมโหสดบัณฑิตของเราให้ทราบไว้ด้วยหนึ่งท่านกับมโมโหสดก็เคยมีเรื่องกันอยู่เมื่อครั้งธรรมยุทธากะไรขอท่านยูไปรับความเข้าใจกันเสียก่อน ไปปรับความเข้าใจกันแ่้ดีก่อนแล้วว่าจึงมาหาเราอีกครั้งตอนนี้ตามค้อตัมาโมโหสดไม่ยอมพูดกับเกวัตเมื่อโมโหสดรู้ว่าเกวัตจะมาหาในวันนั้นจึงคิดว่าตนไม่สมควรจะให้จะพูดกับคนลามกเช่งเกวัต จึงได้ดืมด่ม e, ดื่มไอ้ดื่มเนยใสไน้เนยใสกินแล้วมันขี้ไหลมั้งดื่มเนยใสแต่เช้าให้คนรักษาเรือนเอาโคไม้เอาโคไม้สดมาละแรงจนท้เรือนไอ้โคไม้สดก็ขี้งวัวขี้งัวให้ใหม่ใหม่โคไม้สดเดี๋ยวจะไม่รู้อะไรนะขี้งัวใหม่ใหม่ขี้งัวขี้ใหม่ๆมๆม,ๆม,ๆมาทาพื้นบ้านทั้งหมด เอาน้ำมันทาเสาเรือนนะแล้วก็ตั้งเตียงผ้าใบผ้าใบไว้เหนึ่งเตียงสำหรับโมโหสดนอนนะนอกจากนั้นก็เก็บใช้หมดไม่ว่าจะเตียงจะตางแทั้งหมดให้มีมันอันเดียวมานะแบบชีถนนชัยเลยนะโมโหสดนุ่งผ้าแดงนอนบนเตียงผ้า วางคนเฝาประตูไว้เจ็ดชัน้นแล้วก็บอกวิธีที่จะปฏิบัติต่อเกวัตให้แก่คนเฝ้าประตูทุกๆชั้นว่าคนจะทําแบบไหน,นโอ้โหเอากันจริงๆนะนี่เอากันจริงๆฟังต่อไปท่านเกวัตบรุหิตอาจาที่เฝ้าพระราชาแล้วก็ตรงมาที่บ้านมโหสถถึงประตูชั้นที่หนึ่งจงึงเท้าคนเฝ้าประตวูว่าท่าน อ่านโมโหสถบัณฑิตอยู่ที่ไหนอยู่หรือเปล่าแล้วก็เดินเข้าไปเขาไม่ทันตอบเลยเขาไม่ทันตอบเดินเข้าไปแล้วทําท่าองอาจคนเฝ้าประตูก,กั้นไว้แล้วพูดว่าท่านอย่าเพิ่งส่งเสียงไปนะเพราะว่าท่านจะมาหาท่านบัณฑิตก็จงมานิ่งๆเพราะว่าวันนี้ท่านบัณฑิตดื่มเดยใสยอย่างแรง ท่านจะต้องไม่มีเสียง <1 French Claire> é, เอืองเอ und, mm. your your ็ดอ an ึงไม่ค oh ว <ss> ่าจะห้ามส่งเสียงดังภาษาหนังสือในยุงมากเวลานี้ท่านมาขอสดดื่มเนยสายไปมากท่านจะทำเสียงเอ็ดเสียงดังไม่ได้แล้วก็ให้ท่านเกวัดผ่านประตูชั้นที่หนึ่งเข้าไปพอถึงประตูชั้นที่สอง คนเฝ้าประตูก็พูดอย่างเดียวกับคนที่เฝ้าประตูคนแรกแล้วก็ปล่อยเข้าไปจนกระทั่งผ่านประตูชช่นนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดจึงถึงที่มโหสดนอนอยู่โมโหสดนอนอยู่บนเตียงผ้าใบเตียงผ้าเห็นเกว้เข้ามาขยับจะพูดแต่มีคนห้ามว่าท่านบัณฑิตอย่าพูด เพราะท่านดื่มเนยใสยอย่างแรงไม่ควรจะพูดกับคนเร็วๆอย่างเกวัดอย่างนี้เมื่อถูกห้ามาตามที่นัดหมายกันไวมโหสถก็ไม่ยอมพูดอันนี้เขาเขานัดก,กันไว้นะเพราะเขาไม่อยากจะพูดถ้าเคืนพูดกินเงินเนยใสายมาเดี๋ยวขี้เปรบจะลำบากถ้านเกวัดก็ไปหามโหสถ เมื่อไม่มีที่นั่งแล้วก็ไม่มีคนต้อนรับก็ทำเป็นอาการเกอเกอเคออทกลท่าเกกะกะทั้งยายทั้งยังยืนเหยียบขี้โคสดอีกด้วยคนของมโหสถได้แสดงการแกะเกวะต่างๆสนแสดงคนละแบบคนละทางคนลท่านนะ บางคนก็ทำยักคิ้วบ้างบางคนก็ถะลึงตาบ้างบางคนก็เงื้อมือทำท่าจะตีบ้างบางคนก็ยกกำปั้นให้บ้างบางคนก็ทำท่าจะเตะบ้างโอ้โยุ่งจริงท่านเกวัติแห่งการของคนเหล่านั้นไม่เป็นที่น่าไว้วางใจให้รู้สึกวัดสนดงอย่างยิ่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเขินอยู่ต่อไปนี่หน้ากูจะไม่ปลอดภัยเจียงพูดกับมโหสถว่าท่านบัณฑิตเข้าไปเจ้าขอลาแล้วนะแล้วก็เดินออกไปคนของมโหสถจึงได้ช่วยกันจับคอเกวัดผลักเอาสิไมละห้อยไปผลักเลยบางคนก็ตบหน้าเสิบ้างบางคนก็ทุบตีที่หลังบ้าง ไปถึงประตูชั้นไหนก็ถูกผลักถูกสายส่งออกไปโอ้โหนี่โทษนะล่อก็ทูดขนาดนี้เนี่ยแสดงความไม่เป็นมิกันแน่ท่านเกวัดได้รับความบอกช้ำทั้งเจ็บทั้งอายรีบเดินมุ่งหน้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชสำหรับพระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่าวันนี้มโมโหสถบุกรของเรากับเกวัดคงพบกันแล้ว แล้วคงได้สั่งสนทนาเป็นธรรมสากราชาซึ่งการันกันกนจนเป็นที่พอใจครั้งและทั้งคงจะปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่เกาวมาแล้วเป็นอย่างดีต่างก็คงจะภัยให้กันและกันอันหนึ่งอา้อย่างนั้นโโหสดคงจะดีใจด้วยกับเราที่จะได้พระราชจิติดาข้าพเจ,าจนนน้าจุลนีมาเป็นมเหสีเอาห่อเอาไอย่างนั้น คายแก่จะเล่นยาอ่อนเนี่ยมันอดไม่ได้เนาะเกิดเป็นผู้หญิงนี่มันก็ลําบากถ้าแต่งงานกับคนรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็คนยย่งชั่วแต่ว่าไปแต่งงานกับคนแก่คราวพ่อนี่มันก็ไม่ต่างกับกินบวบเผานะก็ไม่ได้ความขณะที่พระเจ้าวิเทธราชทรงดำหนิอยู่ด้วยความกระยิมยิ้มย่องประเทศไทยอย่างนั้น ท่านบอกว่าก็พอดีได้ทอดพระเนตรเห็นแกวัดเดินเข้ามาหมอบเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักจึิงได้ทรงตัดถามว่าท่านอาจารย์ท่านพบมโหสดแล้วหรือ,อโมโหสดพูดกับท่านอย่างไรบ้างแล้วก็ขอโโหสีกรรมให้ซึ่งกันและกันแล้วก็มังโมโหสดชอบใจข่าวที่ท่านนำมาหรือไม่ ิ่งเดียวท่านเกว่ากราบทูลว่าขอเดชะถ้ายาไม่เพึงกล่าวคนอย่างโมโหสดไม่ควรนับว่าเป็นบัณฑิตพระเจ้าค่ะโมโหสดเป็นคนถอยกันด่างข้าพระพุทธเจ้าไปถึงบ้านโมโหสดไม่พูดกับข้าพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่ที่นั่งก็ไม่มีให้ไม่มีการต้อนรับไม่มีการปราศัย ทำเป็นหม่และทำเป็นหูหนกคนอย่างมโหสถนี้ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งอันมีเกียรติในราชสำนักเลยพระเจ้าค่ะไ,ไม่เมื่อเขากล่าวมาอย่างนี้จะว่วยังไงต่อไปลูกหลานที่รักเจ้าฟังไหมว่าพระเจ้าวิเทหราชตรัสว่าอย่างไงเฮะมองดูเวลาฟังไม่ได้เส็จแล้วที่ เพราะว่าเวลาหมดพลดีสําหรับวันนี้ก็ต้องขอหยุดด้วยวันต่เพียงเท่านี้วันหลังคุยกันใหม่ยังมีเรื่องดีๆเยอะเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีดลูกหลานที่รักสมบัดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี